ของกินก็โอ้ถือว่าเยอะนะครับผม เออ
แค่หนึ่งนาทีจนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้สักทีแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปี
อ่ะนะผมนะก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะผมแล้วกดกระดิ่งนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะผมก็ถ้ากดแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมไปเลย
เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยผมยินดีต้อนรับสู่รายการ GCB Gaming ครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft ผมเป็น Minecraft เอาชีวิตรอดนะผมใน อี พี ที่สิบแล้วผมหลังจากที่ห่างหายไปนานนะผมเกี่ยวกับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะ ก็สำหรับ part นี้นะผม เราจะผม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 หรือเราอะไรสักอย่างนะผม จะไป ทำหลังคาให้ เอ็น พี ซี กัน นะครับผม ใช่เราจะไปทำหลังคา เอ็น พี ซี ผมเห็น เอ็น พี ซี มันแบบมันหายไปหลายตัวแล้วนะท่านผู้ชมนะ หลังจากที่แบบไม่ได้ไม่ได้เล่นนานนะผมผมเข้าไปดูมันก็ เออ มันก็หายหายไปได้ไงก็ไม่รู้ นะครับผมเดี๋ยวขอเผาเผาเผา นี่ไว้ก่อน เผื่อมันไม่พอ ครับผมตอนนี้ skin ผมก็กลับมาแล้วนะท่านผู้ชม นี่นะผมนี่ฟาร์ม เอ็น พี ซี ของเรานะผมนี่ทำกันไว้ part ที่เท่าไหร่นี่แหละลืมแล้ว ตรงนี้นะผม ผมทำถูกวิธีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมก็แบบ ไม่ใช่ฟาร์มหรอกก็ เรียกว่าอะไรที่อยู่ เอ็น พี ซี ใหม่ที่ใหม่ที่อยู่ใหม่ของ เอ็น พี ซี แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเข้าไปยังไงวะ ขึ้นขึ้นขึ้นอ้าวเอาดินทิ้งไปแล้วด้วย เอิม โอเค หนึ่งสองอ้าวไม่พออุ้ยพอนะผมนี่ ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอต่อนี่ขึ้นอีกสักหนึ่งบล็อกละกัน นะครับ ก็ผม ไม่ไม่ได้เล่นนานเลยนะผมนะหมายความว่าชีวิตรอดนะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วแล้วก็ก็ได้เล่นแล้วแหละเออ ผมว่าหินไม่พอว่ะ หินไม่พอแล้วเราจะทำเยี่ยงไร หินไม่พอหินไม่พอ ไม่พอจิมจิมด้วย เจ็บจี๊ด ถ้ามันไม่พอเราก็ต้องเดี๋ยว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 ดูก่อน หิน ไม่มี ในนี้มีแต่ทรายไม้ หินเอาไปเผาหมดแล้ว เดี๋ยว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  อ๋ออันนี้ผมสร้างไว้นะผมเอาไว้แบบ เอาน้ำหยิบน้ำทำเผื่อแบบต้องใช้น้ำอะไรอย่างนี้แล้วมีบ่อน้ำไง มีตรงนี้สีกล้อง เดี๋ยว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  มีไหนอีกว่านี่ตรงนี้ตรงนี้ ฮึ นี่ผมขุดทำอะไรวะเฮ้ย ว้าว ปั๊มหินเนี่ยผมขุดไว้ตอนไหนวะ โอ้เพียบเลยหินเหินเพียบเลย มีเหล็ก กูไปทำอะไรไว้ยังไงตอนไหนวะ ฮะ ตรงนี้ผมน่าจะแบบมาขุดเอาหินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะใช่แล้วท่านผู้ชม แล้วแล้วก็มีตรงนี้อีกชิมิชิมิ เดี๋ยวขอขอหาหินก่อนหาหินก่อนแป๊บนึงนะ หินเมื่อกี้ก็เยอะนะผมเดี๋ยวผมผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันมีหรือเปล่า โอเคมีบานเลยนะครับผม เอามาเอามา โอ้ตรงนี้ก็ใช้ได้ผลอยู่เนี่ย ที่ปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ของเรานะผมปั๊มเวลนะ โอเค ได้หินมาแล้วได้หินมาแล้ว เดี๋ยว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  part หน้าเราถามไอ้นี่กันดีกว่าท่านผู้ชมโรงเห็ดโรงเห็ดเดี๋ยวผมขอไปศึกษาก่อนนะว่ามันทำยังไงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับผมโอ้มืดแล้ว โอ้โห เออ นอนนอนนอนก่อนนอนก่อน โอเค แล้วเราก็เอา มาก่อนละกัน มันยังอยู่หน้าบ้านอยู่เลยผู้ชม อืมอืม อืมอืมอืม ของกินก็โอ้ถือว่าเยอะนะครับผมเออ
แค่หนึ่งนาทีจนวันนี้แล้วฉันยังลืมไม่ได้สักทีแค่หนึ่งนาทีแค่หนึ่งนาทีทำเอาน้ำตาฉันไหลเป็นปี
อ้าว ไม่นะบ้านกู อะไรกันครับเนี่ยไม่ได้เล่นนานมาถึง โอ้โห creeper รอก่อนรอก่อนต้องรอ โอ้ยอย่าทำม้าเรานะ โอ้โหบ้านบ้านเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปซ่อมบ้านแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ้าวโอเคท่านผู้ชมผมก็ได้ซ่อมบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแหม ไอห่า creeper บางอาจมาระเบิดบ้านเราได้ ตุ้มเดียวทำใหม่เลยครับพี่น้อง ฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องทำให้มันแน่นหน้า ฮึบ เสี่ยวตกจัด ขี้เกียจขึ้นใหม่ประเด็น เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ตีออกอันนี้ตีออก พอได้อย่างนี้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็น กระจกสัก นิดหนึ่ง เดี๋ยวทางเข้าเดี๋ยวค่อยทำใหม่นะผมนะ เดี๋ยวผมขอวางกระจกแบบล้อมรอบก่อนนะครับผม อ่ะโอเคนะผมเราก็วางกระจกจนเสร็จแล้วนะครับผม หนึ่งสอง เสร็จพอดีนะผมต่อไปเราก็จะเอา หิน อุ้ย กี้อะไรแดงๆวะท่านผู้ชม เอิมแล้วทำไม เอ็น พี ซี มีแค่สามตัวล่ะครับนั่น ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราเอาขนมปังมาให้เขาเดี๋ยวเขาก็ โซเดียมมาคมมันเองนะครับผม ใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าเราเอาขนมปังมาให้เขาเขาจะแบบ คือดึกคือดึกกันหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดผมก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือว่าถ้าจำผิดหรือยังไงก็ต้องขออภัยไว้นะที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทำไมวางผิดบ่อยจังเลยถามจริง โบะโบะโบะ ฮึบฮึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ตรงนี้วางอย่างนี้ละกันนะครับ ใช้ได้เลยนะนี้ แล้วเดี๋ยวเอา เอาประตูประตูดีกว่านะท่านผู้ชม ประตูหรือจะเอาไว้อย่างนี้ อืมคิดไม่ออกเลยแฮะ เอาเป็นเอาไว้อย่างนี้ และเดี๋ยวเอารั้วมาทำเป็นทางขึ้นดีกว่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวผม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 ขอลองลองโยนโยนขนมปังก่อน ทำไมจะต้องแบบโชว์ติดอ่างอะไรอย่างนี้ อย่างนี้แยกไม่ได้อีก งั้นหรือ งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมนะไหนวะนี่ เนี่ยอย่างนี้ต้องแยกได้แล้วแหละ ใครเก็บไปไม่รู้ เดี๋ยวผมค่อยไปหาแบบวิธีทำให้แบบ เอ็น พี ซี มันออกลูกออกหลานละกัน ตอนนี้ขอทำเป็นเอิม ที่ลี้ภัย ที่ลี้ภัย ว่าสั้นที่ลี้ภัย เอาเป็นรั้วมานะครับผม แล้วก็เอิม กลัวไม่พอนะครับผม น่าจะพอแล้วแหละนะ โอเค เราก็จะทำเป็น อย่างนี้ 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 เราก็ตีอันนี้ออกมา หนึ่งอัน สองอัน อันนี้วาง ส่วนยอด ตอนนี้ก็มี เอ็น พี ซี เหลืออยู่แค่หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วยนะผม มีอยู่สามหน่วยนะครับผม เราก็ออกไปจากตรงนี้กันดีกว่า เอาแล้วผมนะท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันผมนะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะผม ก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ผมสำหรับคลิปนี้ ฮึบ เจ็บ สวัสดีครับ